อ่ะ จ้า
ดูจ้า ดูจ้า ดูจ้าดูจ้า
จ้า
เอ้ยเก่งมากดูจ้า
ทำยังก็ลิงอยู่
ดูจ้า ดูจ้าลูก ดูจ้า
ทุจ้า ทุจ้า
<laughs>
น่ารัก ทำน่ารักน่าเอ็นดู
ยิ้มนะนี่ ยิ้มนะนะวะ
จ้าจ้าจ้าตัวมือ
เอ้ยมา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 
อ่ะมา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 เอามาให้น้องพลอยมา พอดิ น้ำเปล่า
อืมถูถูโดนตานะลูก
น้ำมันก็ไม่มีล่างเลย หลอดหนูไปไหนอะหยิบหลอดเลย
นู้น
ไหน
เอาหนูนี่รอดิ
<laughs> น่ารักจริง เอา
ร้อน
ใจสู้
ร้อนแทน ยิ้มแล้วนะวะพอแล้ว
นะ